สวัสดีค่ะ ปลัดขวัญนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการจดทะเบียนหย่า การจดทะเบียนหย่าก็คือการจดทะเบียนเพื่อสิ้นสุดการสมรสนะคะ เมื่อไม่ประสงค์จะเป็นคู่สมรสแล้ว การหย่ามี2แบบใหญ่ๆ คือ 1. หย่าโดยการยินยอมของทั้งสองฝ่ายนะคะ มาทั้งคู่ก็คือมาเซ็น ใบหย่ากันที่สำนักทะเบียนใดสำนักทะเบียนหนึ่ง หรือการหย่าโดยคำพิพากษาของศาล นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการ หย่าโดยการยินยอมของทั้งสองฝ่ายก่อน เอกสารที่ต้องใช้คือ 1. ใบทะเบียนสมรส2ฉบับนะคะ กรณีถ้ามีฉบับใดฉบับหนึ่งหาย หรือหายทั้ง2ฉบับเนี่ย ให้ไปแจ้งความนะคะ เอา ใบแจ้งความเนี่ยมาใช้แทนเอกสารที่หายนะคะ 2. บัตรประจำตัวประชาชนของทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่หมดอายุมีภาพใบหน้าชัดเจนไม่ชำรุดนะคะ 3. กรณีที่มีลูกด้วยกันเอาสูติบัตรลูกมาด้วยนะคะ ลูกมีด้วยกันกี่คนเอามาให้หมดเลย 4. รายการทรัพย์สินนะคะ ก็คือเอาเอกถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะบันทึกทรัพย์สินลงไป ก็ให้เอาหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ด้วย ถ้าเกิดเป็นที่ดินก็จะเป็นโฉนดที่ดินนะ ถ้าเกิดเป็นบ้านอาจจะเป็นสัญญาซื้อขายหรือรถก็เป็นทะเบียนเล่มรถนะคะ ให้นำมาด้วย 5. พยานบุคคล พยานบุคคลเนี่ยอายุ 20 ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัว ประชาชนไม่หมดอายุนะคะ แล้วขีดเส้นใต้ว่าขอให้เป็นพยานที่รู้จักกับครอบครัวเราด้วยนะคะ ให้เขารู้จักเรา ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงนะคะ ก็ขอให้เป็นคนที่รู้จักกัน ไม่ใช่ไปหยิบใครมาก็ได้มานะคะ ไปจ้างใครมาเป็นพยานอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าไม่ถูกต้องนะ ในทะเบียนบอกแล้วว่า เพราะเขามีส่วนในการรับรู้รับเห็นของเราในการที่เราจะจดทะเบียนหย่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพยานก็สำคัญนะคะ แล้วก็ กรณีสิ่งที่ต้องเตรียมมาตอบคำถามในทะเบียนนะคะ 1เลยเรื่องความยินยอมของทั้งสองฝ่าย ตกลงกันแน่ใจแล้วใช่ไหม ไม่ใช่เป็นอารมณ์ชั่ววูบ หรือว่า แค่รู้สึกโกรธงอนกันก็จะมาหย่ากันนะคะ บางทีเราเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว มีครอบครัวแล้วต้องใช้เหตุผลในการคิดพิจารณานะคะ ว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยอาจจะไปกระทบถึงใครลูกหรือว่าชีวิตประจำวันของลูกเราอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยิ่งต้องคิดให้รอบคอบนะ 2 ถ้าเกิดว่าตกลงกันแน่ใจแล้วว่าจะหย่า นะคะ ก็จะมาที่เรื่องอำนาจปกครองบุตร กรณีถ้าเกิดว่าลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ บิดามารดาก็จะต้องมอบหมายอำนาจปกครองให้อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายร่วมกันก็ได้ บางท่านก็อาจจะตัดสินใจจากว่า ใครมีสวัสดิการนะคะ เกี่ยวกับบุตรนะคะ แล้วต้อง มีอำนาจปกครองบุตรนะ ถึงจะสามารถเบิกได้ อันนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลในการที่ ใช้อำนาจปกครองบุตรก็ได้นะคะ แล้วแต่บ้านค่ะ หน้างานใครหน้างานมันเนาะ อันนี้เราขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่คุยกันมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็การใช้ชื่อสกุลบุตรเนี่ย กรณีถ้าเกิดว่า บุตรยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคะ แล้วก็ใช้นามสกุลอาจจะเป็นบิดาหรือมารดานะคะ ขอให้กลับมาใช้นามสกุลอีกท่านหนึ่งก็ได้นะคะ ก็สามารถบันทึกลงไปได้ นะคะ ว่าจะให้บุตรผู้เยาว์เนี่ยใช้นามสกุลใครเพื่อเป็นการสืบสกุล เพราะต่อไปเขาอายุ 20 ปีบริบูรณ์เขาสามารถเลือกใช้เองได้ หรือเขาจะตั้งชื่อสกุลใหม่เองก็ได้นะคะ แต่ระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะตกลงกันเรื่องนี้ก็ให้ดำเนินการไปก่อนนะคะ แล้วก็การ บันทึกทรัพย์สินนะคะ ก็ขอให้เป็นทรัพย์สินที่เราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะ แล้วค่อยเอามาบันทึกนะคะ การหย่าไม่ยากค่ะ การตัดสินใจก่อนหย่าเนี่ยยากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นคิดพิจารณาให้รอบคอบ แล้วก็ถ้าตัดสินใจแน่แล้วเอกสารก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ก็ถ้าข้อมูลดีนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ใครฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะคะ ก็คือ มีเพจ Paladbok แล้วก็ YouTube Paladbok ตอนนี้เพิ่มมาก็มี TikTok Paladbok ด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ